ผลงานชี้ชัดเรดแนปป์ยก โอเดการ์ด หนึ่งในกองกลางดีสุดตอนนี้ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเบิ่งบอลออนไลน์ดังเด้อจ้าเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกมื้อขอบคุณจ้า อดีตนายใหญ่ไก่เดือยทองชื่นชมฟอร์มกัปตันทีมคู่อริแห่งลอนดอนเหนือ แฮร์รี่ เรดแนปป์ อดีตกุนซือท็อตแนม ฮอตสเปอร์ ยกย่อง มาร์ติน โอเดการ์ด กองกลางกัปตันทีมอาร์เซนอล เป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกเวลานี้ กองกลางทีมชาตินอร์เวย์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมล่าสุด หลังเป็นคนยิงประตูเบิกร่องให้ปืนใหญ่ขึ้นนำเร็ว ก่อนเป็นคนเฮ็ดแอสซิสต์ให้กับ บูกาโย ซากา ซัดด้วยขวาแสกหน้านายทวารเบิร์นลีย์ไปอย่างสวยงาม พาเดอะกันเนอร์สบุกชนะทีมรองบ๊วยไปอย่างขาดลอย ห้าต่อศูนย์ ด้วยเหตุนี้เฮ็ดให้แฮร์รี่ เรดแนปป์ ออกมากล่าวชื่นชมฟอร์มการเล่นของกองกลางคนดังพร้อมยกย่องว่าเป็นมิดฟิลด์ระดับโลก
มาร์ติน โอเดการ์ด ประเดิมประตูให้กับอาร์เซนอลด้วยลูกยิงที่สวยงามและทำได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมกับเบิร์นลีย์ เขาเป็นจุดเริ่มต้นในลูกที่สองและส่งบอลให้กับซาก้าได้อย่างยอดเยี่ยมในลูกที่สาม ทำประตู แอสซิสต์ และโชว์ฟอร์มได้อย่างระดับโลกอีกครั้ง เขาเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลก ณ ขณะนี้
ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ